ลูกเราก็เริ่มโตนะคะ ก็เริ่มกินแล้วแบบว่า ขี่กันเริ่มแบบว่า พื้นที่เริ่มเปลืองแล้ว เราก็ เอา ขยายถ้วยนมให้ลูกๆหน่อย เอาลูกอ่ะ นะคนเก่งกินนู่นอ่ะแบ่งกันนะ นู่นเนี่ยค่ะนู่นเนี่ยค่ะ มาแบ่งกันกินไป กระจายกระจายนะลูกนะ ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องมากินนมมา โอ้ย น้องจะลงไปทำไมล่ะลูกเปียกมาแล้วสะบัดไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะ อ่ะดูให้ไปกินนู่น หันหัวมากินนี่นู่นอ้าว หลายที่เหลือเกิน ทำไมน้องอ่ะ เลอะหมดอ่ะ มุนอาแน่เลยเราเนี่ย สะบัดไปทั่ว ผ้าเปียก ขี้งอน ขี้งอนเก่ง หนูทำ ลูกงอนไปแล้วหนึ่ง ดุหน่อยทำเป็นงอนหนูทำ มูนา หนูเป็นผู้ชายนะลูกหนูจะมางอนไร้สาระไม่ได้ หืม หนูเป็นผู้ชายหนูจะไม่ขี้งอนเหมือนผู้หญิงไม่ได้นะลูกนะ หืมหนูเป็นกระเทยเหรอ อาจจะไม่ขี้งอนเพราะว่าหน่อยดุหน่อยทำเป็นไม่กินทำเป็นมันมอง หน้านั่นก็นั่นก็อะไรเนี่ย ที่กินเยอะแยะก็ไปอ้อนเขาไปทั่วนะ ซันมูน ซันมูนเขาร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ขนเขาจะน้อย ขนเขาจะน้อยตัวก็เล็กตัวเล็กจิ๋วสามเดือนตัวแค่นี้ ไปยุ่งกับพี่เขาทำไมไม่ต้องไปยุ่งกับพี่เขาเลยของคนของกินเลย เออกินเองก็ได้จะไปเลียเขาทำไม ยุ่งวุ่นวายเขาไปทั่ว